สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ สิบเจ็ดสิบเอ็ด คณิตคิดซื่อบื้อครับ วันนี้นะครับเรามาแก้โจทย์นะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าจงหาผลลัพธ์ของสามส่วนแปดคูณสองกำลังสามคูณ หนึ่งจุดห้า คูณสองร้อยสิบหกส่วนสามครับ ทีนี้เราต้องหาก่อนครับว่าสองกำลังสามคืออะไรสองกำลังสามคือสองคูณกันสามรอบครับ ซึ่งเราก็ลอกโจทย์มาเลยครับสามส่วนแปดครับ คูณสองกำลังสามได้แปดครับ คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ คูณสองร้อยสิบหกส่วนสามครับ อันนี้นะครับแปดกับแปดเราจะเห็นว่ามันตัดกันได้นะครับ แล้วก็ตัดเลยครับ ตรงนี้จะเหลือหนึ่งนะครับสามคูณหนึ่งได้สามเท่าเดิมครับ เขียนสามครับ คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าสองร้อยสิบหกกับสามนี่ตัดกันได้ครับสามตัดสองร้อยสิบหกได้เจ็ดสิบสองครับ แล้วก็ทำการคูณเจ็ดสิบสองเลยครับ แล้วก็ทำการหาก่อนครับว่าสามคูณ ศูนย์จุดห้า คูณเจ็ดสิบสองได้อะไรครับ คือครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ คือคูณสามสิบหกครับ เท่ากับสามคูณสามสิบหกครับสามคูณหกเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งครับสามคูณสามเป็นเก้าครับ ทดหนึ่งเป็นสิบครับ ข้อนี้จึงตอบหนึ่งร้อยแปดนั่นเองครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ